สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำหยุดกิน สาม อย่างนี้น้ำหนักลดไวมากนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนนะครับพิมพ์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับ ว่าตัวเองเนี่ยครับน้ำหนักเกินนะครับอ้วนลงพุงอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ ปรับอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วนะครับ น้ำหนักก็ไม่ลดลงสักทีครับ ดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำนะครับเทคนิคง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆเลยครับให้ลองหยุดนะครับการรับประทาน สาม อย่างนี้ครับรับรองเลยว่าน้ำหนักเนี่ยหักหัวลงแน่นอนครับจะลงมาในระดับที่ดีขึ้นเลยครับอาจจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราควรหยุดครับ ข้อที่หนึ่งน้ำหวานนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนเนี่ยอ้วนลงพุงครับ เพราะว่าน้ำหวานนะครับมีพลังงานที่สูงมากๆครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำชาแก้วหนึ่งแบบนี้นะครับ ให้พลังงานเกือบ สามร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ หรือว่าเทียบเท่ากับการที่เรารับประทานข้าวหนึ่งมื้อเลยครับเมื่อเรารับประทานอาหารต่างๆนะครับที่พลังงานสูงมากๆแล้วแล้วเราใช้ไม่หมดเราไม่ได้ออกกำลังกายนะครับไอ้ตัวพลังงานจากอาหารเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปครับกลายเป็นไขมันกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วก็สะสมตามร่างกายของเรานะครับสะสมที่พุงสะสมที่แขนที่ขาแบบนี้นะครับก็ทำให้เราอ้วนอ้วนขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราอยากที่จะลดน้ำหนักครับลดเลยครับหยุดนะครับการรับประทานน้ำหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวกาแฟนะครับน้ำอัดลมน้ำผลไม้เครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลอันนี้หยุดให้หมดเลยครับถ้ากระหายแนะนำว่าให้ดื่มเป็นน้ำเปล่านะครับใครที่ลดน้ำหนักเนี่ยหมอหมอก็จะแนะนำครับว่าให้พกกระติกเอาไว้เลยนะครับหรือว่าพกขวดน้ำเปล่าเอาไว้เลยถ้ากระหายนะครับก็ให้ดื่มน้ำเปล่าแทนที่จะดื่มน้ำหวานนะครับก็จะช่วยให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ครับข้อที่สองหยุดกินข้าวขาวนะครับหลายคนบอกหมอนะครับว่าเฮ้ยน้ำหวานไม่ได้กินเลยขนมหวานอะไรต่างๆไม่กินนะครับแต่รับประทานข้าวเยอะมากๆบางคนเนี่ยนะครับมื้อหนึ่งเนี่ยทานถึง สี่ถึงห้า ทัพพีเลยนะครับต้องบอกว่าการที่เรารับประทานข้าวเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับพลังงานก็สูงเช่นกันครับส่งผลทำให้น้ำหนักของเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นแนะนำครับว่าไอ้ตัวข้าวเนี่ยข้าวขาวเนี่ยพยายามลดลงนะครับถ้าทางที่ดีเนี่ยควรทานเป็นข้าวกล้องก็จะดีกว่าเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยครับมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วร่างกายจะย่อยนะครับย่อยช้าๆดูดซึมช้าๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่อ้วนครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าไอ้ตัวข้าวขาวเนี่ยลดลงนะครับทานข้าวกล้องก็จะดีกว่าแล้วก็พยายามทานในปริมาณที่ลดลงนะครับมื้อหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งหรือสองทัพพีครับถ้าไม่อิ่มให้ทานอย่างอื่นแทนครับอ่าไม่ว่าจะเป็นผักก็ได้นะครับหรือว่าทานโปรตีนอะไรต่างๆเข้าไปก็ได้ก็จะช่วยให้น้ำหนักของคุณลดลงครับ ข้อที่ สาม หยุดทานอาหารจานด่วนนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่เร่งรีบมากขึ้น บางคนรีบทำงานรีบไปเรียนหนังสือนะครับทำให้ไม่มีเวลาที่จะแบบเลือกอาหารครับ ก็เลยแบบโอ้โหเน้นความสะดวกเน้นความง่ายนะครับ ก็ไปเลือกซื้อพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยครับก็มีแฮมเบอร์เกอร์ออกมานะครับโอ้โหชีสประมาณ ยี่สิบ แผ่นแบบเนี้ยโอ้โหพลังงานสูงมากๆ ทานเข้าไปแล้วนะครับอาจจะทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ หรือว่าทำให้เกิดน้ำหนักของเราเกินได้นั่นเองครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าพยายามหาอาหารอื่นๆบ้างนะครับ ไม่ใช่เน้นสะดวกอย่างเดียวทานแต่ฟาสต์ฟู้ดนะครับอาหารจานด่วนเนี่ยไม่ดีครับ จะทำให้คุณอ้วนลงพุงเลยครับ สรุปนะครับอาหาร สาม อย่างที่คุณควรหยุดครับ แล้วก็จะทำให้น้ำหนักของคุณลดลงได้ครับ ข้อที่ หนึ่ง น้ำหวานครับ ข้อที่ สอง ข้าวขาวนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม พวกอาหารจานด่วนหรือว่าฟาสต์ฟู้ดต่างๆ นั่นเองครับ แนะนำเลยครับ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ครับ เริ่มด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ครับ หยุด สาม อย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยให้น้ำหนักของคุณลดลงได้ครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์ กดแชร์กันได้ครับ แล้วเรามาเจอกันในทุกๆวันนะครับ เพื่อรับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันค่ะบ๊ายบาย